ทำไมนะครับเสื้อสีเทานะครับหรือสีท็อปไลน์นะครับจึงมีเนื้อผ้าหยาบกว่าสีอื่นนะครับหลายๆคนอาจจะเคยสงสัยนะครับว่าทำไมเสื้อสีเทาเป็นชนิดเนื้อผ้า top dye นะครับนั้นถึงมีความหยาบผ้ามากกว่าเสื้อยืดสีอื่นๆล้วนนะครับก่อนอื่นนะครับเรารู้จักคำว่าสี top dye กันก่อนนะครับก่อนจะนับคำว่าสี top dye นั้นหมายถึงอะไรนะครับกระบวนการย้อมเส้นใยนะครับก่อนที่จะนำมาปั่นด้วยเป็นเส้นใยแล้วถักทอเป็นผืนนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับเส้นใยที่นำมาผสมกันเป็นสีเทาแซมนั้นนะครับจะมีเส้นใยต่างกันนะครับเรียกว่าโพลีเอสเตอร์ดำนะครับหรือ cotton ขาวนะครับก็เลยทำให้เส้นด้ายนั้นนะครับที่มาเกิดความแปลกแยกกันนะครับ เนื่องจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์นั้นเป็นเส้นใยที่ไม่ชอบน้ำนะครับและมีการไฟฟ้าสถิตได้มากนะครับแต่พอย้อมสีนั้นค่อนข้างที่ความคงทนต่อการเปียกนะครับที่สูงหากผ่านกระบวนการกำจัดสีส่วนเกินด้วยการรีด duction นะครับในขณะที่เส้นใย cotton นะครับที่เป็นเส้นใยที่ชอบน้ำมากๆนะครับมักมีผ่านกระบวนการฟอกขาวมาแล้วนะครับและไม่ย้อมสีเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากกระบวนการย้อมสีผ้าฝ้ายนั้นค่อนข้างที่จะไม่ใช้ปริมาณสีย้อมนะครับและสารเคมีสูงกว่านะครับหากต้องการย้อมให้มีความเข้มของสีเท่ากันนะครับอีกทั้งนะครับตัวเส้นใยฝ้ายนั้นจะมีโครงสร้างสีที่เป็นรูพรุนนะครับมากกว่าที่ทำให้เส้นสีย้อมได้มีความคงทนต่อน้อยกว่านั่นเองนะครับแต่ในบางครั้งนะครับในกรณีที่สีอื่นผสมจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์หรือ cotton นะครับถึงย้อมสีเดียวกันหรืออาจจะย้อมแบบ top dye ต่างสีโพลีเอสเตอร์สีอื่นหรือ cotton ขาวนะครับก็ทำให้รู้สึกหยาบๆเหมือนสีเทาได้นะครับโพลีเอสเตอร์ดำ cotton ขาวเนี่ยแหละครับแต่ถ้า top dye นั้นนะครับสีเทานั้นจะได้จากการเลือกเส้นใยสีดำนะครับและสีขาวเป็นเส้นใยชนิดเดียวกันนะครับเช่น cotton ดำนะครับก็ต้องเป็น cotton ขาวนะครับก็จะทำให้ได้ผ้าสีเทาที่มีคุณภาพเดียวกันนะครับกับสีอื่นที่เป็นเส้นใยชนิดเดียวกันนั่นแหละครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความหยาบของผ้านั้นจะเกิดจากการผสมกันเส้นใยนะครับที่ต่างกันนะครับมากกว่าการเป็นสีเทาของผ้านะครับสรุปง่ายๆนะครับความหยาบของผ้านะครับเกิดจากการนำเส้นใยนั้นนะครับใช้เป็นเส้นใยต่างชนิดกันมาผสมกันนั่นเองนะครับและแถบปกติของเส้นใยที่มีขนาดเบอร์เส้นด้ายนะครับยอดนิยมของ top dye นะครับนั้นจะเป็นเบอร์ 20 นะครับที่มีความเส้นด้ายใหญ่กว่าเบอร์ 32 ดังนั้นนะครับเส้นด้ายที่ได้จากการผสมของเส้นใย2ชนิดนี้นะครับก็เหมือนกับการตีน้ำให้น้ำมันเข้ากับน้ำนะครับซึ่งอาจจะทำให้การแยกตัวกันบ้างนะครับก็เลยทำให้ได้ผ้าที่มีคุณสมบัติหยาบกว่าสีอื่นที่เป็นสีอื่นที่ใช้เส้นใยชนิดเดียวกันปั่นนะครับเป็นเส้นด้ายนั่นเองนะครับ